สวัสดีครับพี่น้องครับมาลุ้นกันว่ารถจอสิถอยได้บ่ครับ รถไปพ่อ <laughs> เออ เอาหางลงก่อน
กดลงมังก่อน
เหงาเลยบาทอ่ะ
ยานมันตะเลิด
ครับ เวที นะครับมาเบิ่งพาเบิ่งเวทีครับพี่น้องเสร็จแล้วนะครับต่อสายแล้ว ด้านหลัง ค้านก็เรียบร้อยนะครับติดตั้งเรียบร้อย ไอเดี๋ยวกำลังไปต่อสายนะครับ เดี๋ยวรับผิดชอบต่อสาย
ไรก็ทางมันมา
<laughs> พักผ่อน
น้ำฮอดแล้ว
นั่นจะเสร็จก่อนเที่ยงครับ
น้ำฮอดแล้ว
น้ำพอแล้วน้ำพอแล้ว
แก้ว
โอ้แล้วได้สามรอบไม่ได้ใส่เนาะ
ไปซื้ออยู่จี ต้มน้ำไม่อีก มาเด้อกาแฟอยู่น้ำพ่อพี่เด้อ
ทีมงานเขากับพักผ่อนอยู่ทางนอกนะครับส่วนไหล รถบัสครับรถบัสก็อยู่ทางนอกรถบัสมาให้เอาเข้ามานะครับ
เป็นยังไงเพื่อน ก็ยืนอยู่โดนให้มาหันน่ะ
รถบัสมันอาจจะเข้าได้ นี่ครับตั้งตั้งฉากด้านข้าง ติดตั้งฉากด้านข้างนะครับผม <laughs> อ่าพักผ่อน ยังแปรงสีฟันเนี่ยนะ โอ้ไปตาเขียวแจ้งดีแท้ นะครับหน้าเวทีประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฉากเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงานจอก็เพิ่นกำลังเอารถเข้ามานะครับ กำลัง หาวิธีรถเข้ามาอยู่ เพราะว่ามันเข้ามายากนะครับ รถสาย นะครับ คันมันได้จอดมันก็ต้องอยู่เลยนะครับพี่น้อง มันกำลังหาวิธีเอารถขึ้นอยู่ มันบ่ได้ติดครับมัน ล้อมันจมซื่อๆ คันติดต้องเป็นแบบขี้ตมเนี่ยโอ้ยเบิ่งบ่เบิ่งบ่จืดเลยครับพี่น้องคันอยู่นี่
มีน้ำอันมีน้ำมาหดมาหยังนี่ ลงเรื่อยๆนี่มันก็สินี่อยู่นี่ดิน
รถเวทีเพิ่นก็จอดอยู่พุ่นแล้วนะครับ น่าจะไปจอดพักแรมข้างนอกนะครับบ่ซั้นก็จอดอยู่นี่บ่แน่ใจคือกันครับ ตอนนี้ก็ รถสังกะสี นะครับกำลังเดินทางมานะครับรถสังกะสีของพ่อแต้มครับ ของพ่อพี่นนท์นะครับ ของพ่อเสียนนท์นะครับพ่อแต้ม กำลังเดินทางมาครับ มาจากโคราชนะครับ เมื่อคืนนี้ไป กางสังกะสีให้ทีมงาน วงหนึ่งนะครับวงเฮาวงใหญ่เฮานะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่โคราชนะครับมื้อนี้ก็ มากางสังกะสีอยู่นี่นะครับ อยู่ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อยู่ วัด เขาหูนกนะครับ บ้านกุดเล้า อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับหลายท่านนะครับที่ยังบ่ยังบ่รู้นะครับ ว่าเขาทำการแสดงอยู่ไสนะครับพี่น้อง อยู่บ้านกุดเล้านะครับ อ่าวัดเขาหูนกบ้านกุดเล้าอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ฝากพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ วันนี้เรามาทำการแสดงอยู่นี่นะครับ เป็นบุญกฐินนะครับ บุญสมโภชนะครับ บุญมหากฐินนะครับ พี่น้อง เพิ่นแอมสังกะสีนะครับ เก็บบัตรเฮ็ดบุญครับ ร้อยซาวนะครับ ผู้ใดมาเบิ่งหมอลำก็เฮ็ดบุญ ซ้ำเฮ็ดบุญไปนำนะครับ พี่น้อง บัตรร้อยซาวนะครับเฮ็ดบุญกฐินไปนำครับ ทีมฉากก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ด้านข้างนะครับ พี่น้องใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแต่ด้านข้างนะครับข้างฝั่งนี้ก็กำลังติดติดตั้ง เสร็จเสร็จจากด้านนอกแล้วก็สิเหลือด้านในครับ ด้านในลำโพงตรงนี้นะครับ ไฟเขาก็ติดตั้งเบิดแล้วล่ะครับอ่ากำลังไล่สายสิเหลือเป็นฟอหน้านะครับ แล้วก็ห่านมิกนะครับ แล้วก็เสาทัดเสาทัดเอาลงแล้วนะครับ
ใส่ตลอดคือว่าหยังคือว่าเฮียมันออกอะมันซับเฮียนี่ละจักจักเอา
ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไม่กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายนะครับ พี่น้องทั้งขอนแก่นนะครับครั้งแรกที่หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมาเล่นอยู่ขอนแก่นนะครับ สำหรับแรงนี้ครับมี มีอ่าไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดอ่าฟรีนะครับ ฝากพี่น้องไปติดตามได้เลยทั้งที่ทางเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องสำหรับแรงนี้นะครับไลฟ์สดฟรีนะครับ ชมชมได้ทั่วโลกนะครับ ชมฟรีทั่วโลกนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ